สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่อง ภาษาพาสนุกค่ะ เรื่องราวภาษาพาสนุกนี้จะเกี่ยวกับอะไรนะ ก็เกี่ยวกับพยัญชนะไทยไงคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆคะคุณครูก็จะพาเด็กๆเนี่ยมารู้จักกับคำว่าทักษะทางภาษานะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยทักษะทางภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ทักษะการฟังการพูดการอ่านแล้วก็การเขียนค่ะ ทักษะการฟังเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่เด็กๆจะได้ฟังเสียงที่คุณครูพูดเสียงที่คุณครูสอนหรือว่า ฟังนิทานจากคุณพ่อคุณแม่ นี่แหละค่ะเป็นการฝึกการฟัง เมื่อเด็กๆฟังเข้าไปมากๆแล้วเด็กๆก็จะพูดได้เก่งหรือว่าสื่อสารได้หลายคำหรือว่ามีภาษาการพูดที่มากขึ้นนะคะ การฟังการพูดเป็นสิ่งที่คู่กันสำหรับเด็กๆที่ยังไม่ค่อยพูดคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะ ฝึกให้ฟังนิทานเยอะๆหรือว่าเล่านิทานให้ฟังเยอะๆนะคะแล้วก็ ถามเขาเพื่อกระตุ้นให้เขาพูดนี่แหละค่ะเรียกว่าทักษะการพูด ส่วนทักษะการอ่านและการเขียน การอ่านในที่นี้หมายถึงการอ่านรูปภาพนะคะหรือว่าเพราะว่าเด็กๆยังอ่านหนังสือไม่ออกนะคะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องอ่านหนังสือหรือว่าสะกดคำเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านภาพจากในหนังสือนิทานหรือหนังสือต่างๆหรือรูปภาพต่างๆนะคะนั่นแหละค่ะเรียกว่าการอ่านของเด็กๆส่วนการเขียนก็คือเมื่อเด็กๆได้อ่านเยอะๆอ่านรูปภาพเยอะๆเด็กๆก็จะสามารถขีดเขียนออกมาเป็นเส้น เส้นต่างๆนะคะที่เด็กๆจะต้อง เรียนรู้เส้นโค้งเส้นตรงเส้นซิกแซกอย่างนั้นเรียกว่าการเขียนค่ะและเมื่อเด็กๆรู้จักเส้นหรือว่าขีดเขียนเส้นได้ตามอิสระตามที่คุณครูสอนไปแล้วเด็กๆก็จะสามารถเขียนเป็นรูปภาพ ตามที่เด็กๆได้อ่านได้ซึ่งการฟังการพูดการอ่านการเขียนนี้นะคะ เป็นทักษะทางภาษาที่เด็กๆจะต้องสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำได้ด้วยนะคะ สำหรับในหน่วยภาษาพาสนุกนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ย เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทย 44 ตัว พยัญชนะไทย 44 ตัวก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆอาจจะคุ้นเคยแล้วนะคะแต่ว่าคุณครูอยากจะให้เด็กๆได้ ฝึก อ่านแล้วก็ฝึกเขียน โดยในคลิปนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านนะคะอ่านนะคะเด็กๆคุณครูขอย้ำว่าอ่านไม่ใช่ท่องนะคะ อ่านในที่นี้ก็คืออ่านเป็นตัวอย่างเช่นกอไก่ ขอไข่ ขอขวด แบบนี้นะคะ เราจะไม่ท่องแบบกอเอ๋ยกอไก่กันแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการเขียนด้วยว่าลากเส้นพยัญชนะแต่ละตัวลากเส้นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ พยัญชนะไทยตัวแรกเริ่มจากกอไก่เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคงคุ้นเคยกันแล้ว ภาพที่เด็กๆจะได้เห็นนี้ก็คือเป็นพยัญชนะแต่ละตัวนะคะ แล้วคุณครูก็จะฝึกให้เด็กๆอ่านออกเสียง แล้วภาพรูปภาพที่เป็นรูปการ์ตูนก็จะเป็นรูปภาพสัญลักษณ์แทนพยัญชนะตัวนั้นๆนะคะ เริ่มเลยค่ะ กอไก่ การลากเส้นต้องลากจากจุดดำๆที่คุณครูให้เห็นนะคะ ลากไปตามรอยประนี่แบบนี้เลย ลักษณะการเขียนกอไก่เป็นแบบนี้นะคะ กอไก่ ขอไข่ เริ่มจากจุดสีดำดินสอที่คุณครูวางไว้ให้ เริ่มค่ะ ลากไปตามรอยแบบนี้นะคะเด็กๆ ขอไข่มีหัววงกลม แล้วเราก็ลากขึ้นไป ตามลูกศรรอยประ แบบนี้เลย ขอไข่ ต่อไปค่ะ ขอขวด อ่านว่า ขอขวด วิธีการเขียนขอขวดก็ตามนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าจุดดำๆที่คุณครูจุดไว้นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของพยัญชนะแต่ละตัวค่ะ ขอขวด คอควาย อ่านว่า คอควาย วงกลมค่ะ ลากลงไป ขึ้นมา คอควายนะคะเด็กๆ เรียบร้อยค่ะ คอควาย คอคน อ่านว่า คอคน ลักษณะการเขียนหัวของคอควาย และคอคนเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าคอคนจะมีหยักแบบนี้ค่ะ คอคน คอระฆัง อ่านว่า คอระฆัง คอระฆังก็มีหัวหยักนะคะ แล้วก็ม้วนข้างหน้าแบบนี้ คอระฆัง ต่อไป งองู อ่านว่า งองู เริ่มจากจุดโค้งขึ้นไปเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วลากลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเฉียงขึ้นไปค่ะ งองู จอจาน อ่านว่า จอจาน เขียนวงกลมเหมือนกันนะคะ แล้วลากลงมา แบบนี้ค่ะ จอจาน ไป ฉอชิง อ่านว่า ฉอชิง วงกลม แบบนี้นะคะ ลากลงมา โค้งขึ้นไปแบบนี้ ฉอชิง ชอช้าง อ่านว่า ชอช้าง ชอช้างก็วงกลมเหมือนกันนะคะ หัวชอช้าง ลากลงมา ขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ชอช้าง ซอโซ่ อ่านว่า ซอโซ่ วงกลมค่ะ โค้งขึ้นไป หัวแฉกแบบนี้นะคะ คล้ายชอช้างนะคะ แต่ว่ามีหัวหยักนะคะ ซอโซ่ ชอเชอ อ่านว่า ชอเชอ ชอเชอ ยอหญิง อ่านว่า ยอหญิง ยอหญิง ต่อไป ดอชฎา อ่านว่า ดอชฎา ดอชฎา ตัวนี้คล้ายๆกับดอชฎานะคะ แต่เราเรียกว่า ตอปะตัก ตอปะตัก อ่านว่า ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน อ่านว่า ถอฐาน พยัญชนะถอฐานนะคะ เขียนค่อนข้างยากนะคะเด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ เห็นไหมคะว่าต้องมี ตัวด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ถอฐานค่ะ ต่อไป ทอมนโท อ่านว่าทอมนโทนะคะ ทอมนโทก็มีหัวหยักเหมือนกัน ทอมนโทค่ะ ทอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอผู้เฒ่า ตัวหนังสือหรือพยัญชนะที่มีหัวนะคะ เราต้องเริ่มจากหัวก่อนทั้งนั้นเลยนะคะเด็กๆ สังเกตดู ทอผู้เฒ่า ไป นอเณร อ่านว่า นอเณร นอเณร ดอเด็ก อ่านว่า ดอเด็กค่ะ ดอเด็กเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ ตอเต่า อ่านว่าตอเต่า เขียนหัววงกลมก่อนนะคะลากขึ้นไปด้วย คล้ายๆกับดอเด็กค่ะ แต่ว่าตอเต่ามีหัวหยักนะคะ ตอเต่า ถอถุง อ่านว่าถอถุง เขียนหัวกลมลากขึ้นไป คล้ายๆกอไก่เหมือนกันนะคะ แต่ถอถุงมีหัวนะ สังเกตดูด้วยนะคะ ต่อไปทอทหาร อ่านว่าทอทหาร เขียนหัววงกลมก่อนค่ะ แล้วลากลงมา แบบนี้เลย ทอทหาร ทอธง อ่านว่าทอธง ทอธงไม่มีหัวนะคะเด็กๆ ดูสิคะ โอ้ เขียนง่ายจังเลย ทอธง ต่อไป นอหนู อ่านว่า นอหนู เขียนแบบไหน อ๋อ วงกลมก่อนค่ะ นอหนูมีหัวกลมๆ แล้วลากลงมา แล้วอย่าลืมโค้งหัวกลมข้างหลังด้วยนะ นอหนู ต่อไปค่ะ บอใบไม้ อ่านว่า บอใบไม้ เขียนหัวกลมก่อนนะคะ แล้วลากลง ชึบขึ้นไป บอใบไม้ ปอปลา อ่านว่า ปอปลา เขียนแบบนี้นะคะ หัวกลมเหมือนกัน คล้ายๆบอใบไม้นะคะ แต่ว่าปอปลาต้องลากหางข้างหลังขึ้นไปสูงแบบนี้เลยค่ะ ปอปลา ต่อไปผอผึ้ง อ่านว่า ผอผึ้ง หัวกลมค่ะ ลากลงมา เฉียงขึ้นไป เฉียงลงมา แล้วก็ลากขึ้นค่ะ ผอผึ้ง ฝอฝา อ่านว่า ฝอฝา คล้ายๆผอผึ้งนะคะเด็กๆ เขียนหัวกลมลงมา ลากเฉียงขึ้น เฉียงลง แล้วก็ลากหางยาวขึ้นไปค่ะ ฝอฝา พอพาน อ่านว่า พอพาน เขียนหัวกลมค่ะ แต่ว่าหันออกด้านนอก แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ พอพาน ฟอฟัน อ่านว่า ฟอฟัน ฟอฟัน เขียนคล้ายๆพอพานนะคะ แต่ว่าหางด้านหลังยาวขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ฟอฟันค่ะ ต่อไปพอสำเภา อ่านว่า พอสำเภา มีหัววงกลมค่ะ หัววงกลมหันออกด้านนอกแบบนี้ แล้วก็เขียนคล้ายๆกอไก่แบบนี้ค่ะ แต่พอสำเภามีหัวหันออกด้านนอกนะคะ พอสำเภา มอม้า อ่านว่า มอม้า นี่เลยค่ะเด็กๆ มอม้านะคะ ต่อไป ยอยักษ์นั่นเอง ยอยักษ์อ่านว่า ยอยักษ์ แล้วเขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ ยอยักษ์ ต่อไป รอเรือ อ่านว่า รอเรือ เขียนหัวกลมเช่นกันค่ะ เริ่มจากจุดนะคะ แล้วโค้งวงกลมแล้วลากขึ้นไป รอเรือ ตัวนี้ตัวอะไรใครตอบได้คะ พยัญชนะตัวนี้ก็คือ ลอลิง อ่านว่า ลอลิงค่ะ วงกลมขึ้นไปค่ะ แบบนี้เลย พยัญชนะลอลิง พยัญชนะตัวนี้ก็คือ วอแหวน อ่านว่า วอแหวนค่ะ วอแหวนก็มีหัวกลม พยัญชนะวอแหวน แล้วลากขึ้นไปค่ะ แบบนี้เลย วอแหวน สอศาลา อ่านว่า สอศาลา พยัญชนะสอศาลาก็มีหัวกลมเหมือนกัน แบบนี้เลยค่ะ อ๋อ อย่าลืมเขียนหางข้างบนด้วยนะคะ นี่ค่ะ สอศาลา ไป สอฤาษี อ่านว่า สอฤาษี มีหัวกลมแล้วก็ลากลงมา คล้ายๆบอใบไม้นะคะ แต่ว่าสอฤาษีมีตัวข้างในนี้ด้วยอยู่ในท้อง เห็นไหมคะ อ่านว่า สอฤาษีค่ะ ต่อไป สอเสือ อ่านว่า สอเสือ เขียนยังไงคะ ก็เริ่มจากวงกลมนี้เลยค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไป คล้ายๆกับลอลิงเหมือนกันนะ คล้ายๆเลย แต่ว่าสอเสือจะต้องเติมหางข้างหลังด้วย แบบนี้ค่ะ สอเสือ ไปหอหีบ อ่านว่า หอหีบ เขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆ มีหัวกลมๆก่อนนะคะ ก็ลากขึ้นไป โค้งหัวข้างหลังหน่อย วงกลม เขียนยากนะคะ แต่ค่อยๆฝึกไปนะคะ หอหีบ ต่อไป รอจุฬา อ่านว่า รอจุฬา พยัญชนะ รอจุฬา แบบนี้เลยค่ะ ชื่อ รอจุฬาค่ะเด็กๆ ออ่าง อ่านว่า ออ่าง เขียนแบบนี้ค่ะ เริ่มที่จุดแล้วก็โค้งเป็นวงกลม แล้วลากลงมา แบบนี้เลยค่ะ ออ่างค่ะ ตัวสุดท้ายหรือเปล่านะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอนกฮูก เขียนแบบนี้ค่ะ วงกลมที่หัวเหมือนกัน แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ม้วนหางฮอนกฮูกขึ้นไป แบบนี้เลย เห็นไหมคะเด็กๆ คุณครูพาเด็กๆ หัดอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย แล้วก็ฝึกลากเส้นพยัญชนะไทย 44 ตัวครบแล้วนะคะ ใครที่สามารถอ่านออกเสียงตามคุณครู แล้วก็ลากเส้นตามคุณครูได้เนี่ย คนนั้นเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆค่ะการลากเส้นการฝึกขีดเขียนเนี่ย อาจจะไปขีดเขียนบนกระดาษ หรือว่าขีดเขียนบนพื้นดินก็ได้นะคะ ลองเอาไม้ไปขีดเขียนลงบนพื้นดิน บนพื้นทรายดูนะคะ อย่างนั้นก็เรียกว่าการฝึกขีดเขียนได้เหมือนกัน ลองดูนะ ส่วนการฝึกการอ่านเนี่ย เด็กๆลองหัดอ่านนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดหนังสือ หรือว่าโดยที่ไม่ต้องเปิดคลิป อย่างเช่น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ยาวไปถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ ลองดูนะคะเด็กๆ ลองดูนะ คุณครูว่าเด็กๆจะต้องสามารถทำได้แน่ๆเลยนะคะ เด็กๆคะเพราะว่าเด็กๆของคุณครูเก่งกันทุกคนเลย ฝึกนะคะ แล้วก็ใครที่ทำได้แล้วก็ทบทวน เพราะว่าคนที่ทำได้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องได้ไปเรียนรู้ในลำดับที่สูงขึ้นต่อไป ไปเรียนอนุบาล2ส่วนน้องๆที่ยังจะต้องอยู่กับคุณครูนะคะ ก็ต้องฝึกฝนต่อไปนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะนำไปเปิดให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปยาวมากเลยล่ะค่ะ แล้วยังไงไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ พยัญชนะภาษาอังกฤษค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ